ชบาแก้ว เล่าเรื่องผี กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เรื่องราวหลอนๆในคลิปต่อไป เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมเองไม่เคยเชื่อว่าผีมีจริง และก็ไม่เคยพบพานกับผีแม้แต่ครั้งเดียว แต่คนที่ถูกผีหลอกมักจะมาเล่าให้ผมฟังเป็นประจำ ซึ่งผมก็มักจะจดบันทึกเอาไว้ เพื่อนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฟัง แล้วมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่า จะเป็นเรื่องเป็นราวและมีข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้อยู่พอสมควร เจ้าของเรื่องเป็นเพื่อนสนิทของผมเอง ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเหมือนกัน แต่หลังจากที่เขาพบกับความสยองในครั้งนั้น เขาเชื่อแล้วว่า ผีมีจริง โรงแรมเก็บศพ ในขณะนั้นผมทำงานอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เห็นราวๆจะสามสิบปีกว่าได้แล้วนะครับ ในตอนนั้นที่วัดได้มีงานนมัสการพระธาตุ ซึ่งเป็นงานประจำปี มีผู้คนทั้งจากภาคใต้เองและจากถิ่นอื่นมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม ตอนนั้นโรงแรมก็ยังไม่มีมากมายเหมือนเดี๋ยวนี้ จึงไม่เพียงพอกับจำนวนแขกที่จะมาเที่ยวงาน จนต้องวิ่งหาโรงแรมนอนกันวุ่นวายเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทของผมเอง ซึ่งมันเดินทางมานมัสการพระบรมธาตุและแวะมาเยี่ยมผม ปกติเราจะบอกล่วงหน้ากันก่อน แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้บอกผม ผมจึงไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือไม่มา เพื่อนของผมชื่อนิพนธ์นะครับ เช้าวันนั้นผมกำลังจะออกไปทำงาน นิพนธ์ก็เข้ามาหาผมที่บ้าน ในมือถือกระเป๋าเสื้อผ้า ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอน เขามีใบหน้าซีดเสียจนเห็นได้ชัด พอมาถึงก็ขอพักผ่อน ผมไม่ได้แปลกใจอะไร คิดว่าเขาคงจะเหนื่อยและอดนอนจากการเดินทาง ผมจึงบอกให้เขาพักผ่อนตามสบาย ตอนเย็นค่อยว่ากัน เพราะตอนนั้นผมต้องรีบไปทำงาน พอตกเย็นผมหิ้วสุราอาหารและกับแกล้มชั้นดีมา กะจะฉลองให้เต็มคราบกันไปเลยวันนี้ แต่เจ้าเพื่อนผมมันกลับหงอย ไม่ค่อยพูดจา ได้แต่กระดกน้ำกิน รินเหล้าดื่มหมดพรวดแก้วเดียว เหมือนจะดับอารมณ์ ท่าทางของมันดูแปลกๆ จนผมต้องเอ่ยปากถามมันไปว่า เฮ้ย เป็นอะไรวะ อกหักมาหรือไง มาถึงก็นอนไม่พูดไม่จา กระดกเหล้าโครมโครม ใครมันกล้าหักอกแกวะ เฮ้ย อกหักกับผีอะไรล่ะ คอจะหักสิไม่ว่า เอ้า แกไปมีเรื่องอะไรกับใครมาวะ รีบบอกมาเลย ข้ามีญาติเป็นผู้กำกับอยู่ ใครมันจะกล้ามาอวดอำนาจบาดใหญ่วะ ต้องจัดการให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะเว้ย ใครก็จัดการมันไม่ได้หรอกว่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยที่จะจัดการได้ เอาเป็นว่าข้ารอดมาได้ก็บุญแล้ว ถ้าข้าเล่าให้ฟัง เออ เอ็งอย่าหัวเราะข้านะเว้ย เออ เออ เล่ามาสิ ใครทำอะไรเอ็ง ข้ามาเมืองนครถึงตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วล่ะ ประมาณสี่ทุ่มเห็นจะได้ จะแวะมาหาเองก็กลัวว่าเสียเวลา เพราะเห็นว่างานในวัดกำลังจะสนุกกันอยู่ ข้าเลยแวะไปเที่ยวงานก่อน พอข้าเดินไปเดินมาในงาน ดันเกิดไปถูกใจกับสาวๆที่เจอกันในงานนั้น ทีนี้เดินเที่ยวงานกันจนดึก จนลืมหาที่นอน พองานเลิก ข้าก็ต้องไปส่งพวกสาวๆอีก ข้าส่งเขากลับบ้าน ก็ตกเที่ยงคืนแล้ว กว่าจะมาหาเองก็คงจะดึกมาก ข้าเกรงใจน่ะ ก็เลยคิดว่ามาหาเองตอนเช้าดีกว่า ตอนนั้นข้าเดินหาโรงแรมทุกที่ แม่งเต็มหมดทุกที่เลยว่ะ พอข้าเดินมาถึงโรงแรมเล็กโรงแรมหนึ่ง บอยมันก็บอกข้าว่าห้องเต็มทุกห้อง ตอนนั้นก็ป่าเข้าไปตีหนึ่งแล้ว ข้าไม่รู้จะทำยังไง ข้าก็เริ่มอารมณ์เสีย เพราะว่าข้าเหนื่อย เลยบอกให้บอยไปเรียกเจ้าของโรงแรมมาคุย พอเจ้าของโรงแรมลงมา ก็ถามข้าว่า เออ มีอะไรหรือครับ ให้เด็กไปตามผมลงมาเนี่ย มีอย่างที่ไหนล่ะครับ เดินทางมาตั้งไกล ผมจะหาที่ซุกหัวนอนก็เต็มไปหมด เฮ้ย ผมไม่ได้มานอนฟรีๆนะครับ ยินดีจ่ายค่าห้องให้ตามอัตรา หรือพิเศษก็ได้ เท่าแก่ หาห้องให้ผมหน่อยสิ เพื่อนของผมกล่าวด้วยความโมโหที่ถูกปฏิเสธที่พัก เพราะเดินมาจนเหนื่อยแทบจะตายชักอยู่แล้ว และก็ง่วงนอนมาก เจ้าของโรงแรมมองหน้าเพื่อนผมอยู่ครู่หนึ่ง ก็พูดขึ้นว่า มันมีอยู่ห้องหนึ่งชั้นบนสุด ถ้าอยากนอนก็ขึ้นไปเลย แต่กลัวว่า เออ จะนอนไม่ได้เท่านั้นแหละ เอา เอามาเลยเท่าแก่ ห้องไหนก็ได้เวลาเนี้ย ผมนอนได้หมดแหละ อ้าว ถ้าอย่างนั้น หรือพาไปห้องที่อัวว่าหน่อยละกัน อ้าว นี่กุญแจ แล้วเจ้าของโรงแรมก็ยื่นกุญแจให้กับบอย เพื่อนของผมเดินตามบอยขึ้นไปจนถึงห้องดังกล่าว ซึ่งอยู่ชั้นบนสุด ลักษณะเป็นห้องสองห้องคู่กัน อีกห้องหนึ่งปิดประตูไว้ แต่มีแสงไฟลอดออกมา แสดงว่ามีคนอยู่ เจ้าบ่อยนั้นพอเปิดประตูเสร็จก็เพ่นแนบลงไปเลย ไม่รอแม้แต่จะค่าทิป เพื่อนของผมเลยเดินเข้าไปในห้อง ภายในห้องมีกระจกอยู่บานหนึ่ง พร้อมโต๊ะตรงหัวเตียง มองไปทางด้านขวาที่เป็นผนังห้องที่ติดกับห้องข้างๆ ก็มีช่องลมโปร่งแสง พอที่จะได้เห็นแสงสว่างจากห้องข้างๆ ส่องลอดมาได้บ้าง สักครู่ก็มีเสียงคนแก่กระแอมกระไอ เสียงดังโครกครากโครกคราก ตามมาด้วยเสียงเดินแบบคนเดินลากเท้า เดินไปเดินมาอยู่ในห้องข้างๆนั้น เพื่อนของผมคิดว่าคืนนี้คงไม่ได้หลับดีแน่ๆ แต่ด้วยความเพลียเพื่อนของผมก็ผล็อยหลับไป แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อมีเสียงลากโต๊ะเก้าอี้ดังคลืดคราดคลืดคราด สลับกับเสียงไอตลอดเวลา เพื่อนของผมนอนไม่หลับ ได้แต่แช่งด่าในใจว่า ไอ้พวกคนไม่มีมารยาท ไม่คิดจะเกรงใจกันบ้างเลยหรือไงวะ คิดจะลุกออกไปด่า ก็คิดได้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรในห้องของเขา เราไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามเขาแต่อย่างใด ในที่สุดก็ต้องหลับหลับตื่นตื่น เพราะคนแก่ข้างห้องไอเสียงดังมาก สลับกับการเดินลากเท้าไปมารอบห้องทั้งคืน นาฬิกาหมุนไปจนใกล้รุ่ง เสียงทั้งหลายก็เงียบหายไป เพื่อนของผมลุกขึ้นจากเตียง เพื่อที่จะออกไปขอดูหน้า คนที่อยู่ข้างห้องสักหน่อย อยากจะเห็นหน้าเพื่อนข้างห้องให้ถนัด ว่าหน้าตาเป็นยังไง ถึงได้ไร้มารยาทนัก แต่พอเดินออกไปจากห้อง แล้วไปยืนหน้าห้องนั้น สรุปว่ากุญแจห้องคล้องปิดสนิทจากด้านนอก แสดงว่าเจ้าของห้องไม่ได้อยู่ภายในห้องแล้ว มันจึงไปอาบน้ำแต่งตัวเดินลงมาข้างล่างเพื่อจ่ายค่าห้อง แล้วมันก็บ่นเรื่องเพื่อนข้างห้องที่มีมารยาททรามให้กับเฒ่าแก่เจ้าของโรงแรมฟัง โอ้โหเฒ่าแก่ เมื่อคืนข้างห้องของผมนะคนที่พักน่ะเขาชื่ออะไร เขามาจากไหนอะครับ ผมขอดูชื่อหน่อยได้ไหม คนอะไร ไม่รู้จักเกรงใจคน เดี๋ยวก็ไอโคกรากโคกรากเดี๋ยวก็เดินลากเท้าเดี๋ยวก็ลากเก้าอี้ไปมาทั้งคืน จนผมหลับแทบไม่ได้เลย ผมอยากจะเห็นหน้ามันนักว่าหน้าตามันเป็นยังไง พอเฒ่าแก่ได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับทำหน้าตื่นร้องเสียงหลง เฮ้ยว่าไงนะ มีคนอยู่ข้างห้องหรือเหรอ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดไม่มีทางในห้องนั้นไม่มีคนอยู่ ถ้าลือไม่เชื่อเดี๋ยวอั๊วพาไปดูเอง แล้วเพื่อนผมก็เดินตามเฒ่าแก่ขึ้นไปบนห้องที่อยู่ข้างๆห้องพักที่นอนเมื่อคืนนี้ แล้วเฒ่าแก่ก็เอากุญแจไขเปิดประตูเข้าไป แล้วสิ่งที่เพื่อนผมเห็นถึงกับใจหายวูบตาเหลือกลานด้วยความกลัวสุดขีดกับภาพที่เห็นตรงหน้าสิ่งที่เพื่อนของผมเห็นนั้นก็คือ กลางห้องด้านที่ติดผนังฝั่งเดียวกับห้องของมัน มันมีโลงศพตั้งอยู่เป็นโลงจำปาแบบคนจีนคลุมด้วยผ้าแพร มีเครื่องบูชาและดอกไม้ใส่แจกันเอาไว้ แล้วเสียงเฒ่าแก่ก็พูดเบาๆออกมาว่า ผมจะไม่ให้พักก็เกรงใจ เพราะท่าทางของคุณกำลังโกรธ จึงให้เข้าไปนอนห้องข้างๆ ห้องที่เก็บศพเตี่ยของผมเอง ผมเก็บเอาไว้รอฤกษ์ไปฝังปกติผมไม่ให้ใครเข้าไปยุ่มย่ามชั้นนี้ มีคุณเป็นคนแรกนี่แหละเพราะผมเกรงใจคุณ ต่อไปผมจะไม่ให้ใครมานอนอีก เตี่ยผมคงไม่ชอบให้ใครมายุ่มย่ามในที่ของแก ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพื่อนของผมกระแทกเหล้าลงคออีกครั้งด้วยความอึดอัด ก่อนจะกล่าวเป็นคำสุดท้ายถึงเรื่องนี้ว่า ข้าไม่เคยเชื่อเลยนะเว้ยว่าผีมีจริง แต่ครั้งเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ะ ตอนเห็นโลงในห้องนั้นนะ ข้าแทบช็อก ไม่คิดไม่ฝันเลยว่ะว่าจะได้มาเจอจังๆแบบเนี้ย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่นิพนธ์เพื่อนสนิทของผมได้ประสบมาด้วยตัวเอง ด้วยความอยากรู้ผมลงทุนสืบจนได้ความว่า โรงแรมแห่งนั้นมีการตั้งศพไว้จริงๆ และเมื่อผมลองไปขอเช่า ห้องที่ติดอยู่กับห้องเก็บศพ ทางบอยก็ตอบว่า เออไม่ได้ครับเฒ่าแก่สั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครเข้าไปพักห้องนั้นไม่ว่าจะให้เงินแค่ไหนก็ไม่ให้เช่าครับ ชบาแก้วขอขอบคุณ ที่มาของเรื่อง และเพจคลังสยอง ก่อนจบคลิป ชบาแก้วขอฝากรายการ ชบาแก้ว Talking Ghost ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดี เวลาสามทุ่มตรง ทาง YouTube ชบาแก้ว ผีอยากเล่า เรามาเจอกันทุกวันพฤหัสนะคะ ฟังให้ติดหู พูดให้ติดปาก กับชบาแก้ว Talking Ghost